กองปราบพิเศษตอนที่2เช้าวันรุ่งขึ้นเสือดำชวนสมุนร่วมใจคนหนึ่งออกท่องเที่ยวล่าสัตว์เพื่อนำมาเป็นอาหารก่อนเวลา 6 นาฬิกาเล็กน้อยเขากลับมาถึงที่พักในชั่วโมงนั้นเองสมุนเขาแบกอีเก้งมาตัวหนึ่งที่ขุนโจรได้ยิงมันด้วยมือของเขาเสียงพึมพำได้ดังขึ้นในหมู่บริวารของเขาเสือดำปลดปืนวินเชสเตอร์ออกจากบ่าส่งให้สมุนโจรคนหนึ่งแล้วหยุดยืนมองดูเสือมเหสวนที่นั่งเคร่งขรึมอยู่ข้างลูกน้องเขาทั้งสองคนเขาเดินตรงเข้ามาหา สวัสดีมเหสวนเมื่อคืนแกนอนหลับหรือเปล่า ถามยิ้มยิ้มแล้วนั่งข้างเสือมเหสวน นอนไม่หลับมเหสวนพูดห้วนๆเอ้าเพื่อนไม่น่าคิดอะไรมากมายเลยดีไม่ดีจะพานเป็นโรคเส้นประสาทนะเว้ยมเหสวนยิ้มแค่นๆเสือดำอย่ามาเยาะเย้ยกันให้มากนักเท่านี้กันก็เจ็บช้ำน้ำใจมากพอแล้วแกจะเอาตัวกันไปไหนจะควบคุมตัวกันไว้สักกี่วันถ้าแกต้องการกักขังกันไว้กันขอร้องให้แกยิงทิ้งกันเถอะกันกลุ้มใจเต็มทนแล้ว ขุนโจรยกมือตบบ่าเสือมเหสวนแกอยากมีอิสรภาพเหรอแน่สิมนุษย์ทุกคนต้องการมีอิสรภาพด้วยกันทั้งนั้น เสือดำนิ่งอึ้งไปสักครู่ก่อนกล่าว กันเห็นใจแกมากมเหสวนทีแรกกันตั้งใจจะยิงแกทิ้งเพราะกันเจ็บใจแกที่แกเป็นผู้แจ้งที่อยู่กันให้กองปราบพิเศษทราบแต่ว่าบุญคุณของแกกันจะลืมเสียไม่ได้มเหสวนแกสัญญาได้ไหมแกจะเลิกเป็นศัตรูกับกันต่างคนต่างทำหน้าที่ของเราต่อไปถ้าแกสัญญาได้มิตรภาพของเราที่ขาดสะบั้นลงจะประสานกันเช่นเดิมขอให้แกพูดกับกันด้วยความจริงใจเถอะ มเหสวนยิ้มออกมาได้ ได้เสือดำกันขอให้คำมั่นสัญญาว่ากันจะเป็นมิตรที่ดีของแกตลอดไปเรื่องราวที่แล้วมาที่เราผิดพ้องหมองใจกันลืมมันเสียเถิดเสือดำ เสือดำมองคู่อริของเขา กันให้อภัยแกมเหสวนแต่ว่ากันได้ตั้งปฏิญาณไว้แล้วกันสาบานต่อหน้าลูกน้องของกันว่าถ้าหากว่าการปล้นแกสำเร็จและจับตัวแกได้กันจะยิงแกทิ้งมิฉะนั้นก็ต้องหาวิธีทำให้แกอับอายขายหน้าเขา ใบหน้าเสือมเหสวนที่กำลังสดชื่นบางได้ซีดเผือดลงอีก แล้วแกจะเอายังไงเขาถามคราวนี้ขุนโจรนิ่งอึ้งไปนาน มเหสวนกันไม่อาจฆ่าแกได้แต่กันต้องได้แก้แค้นตอบแทนแกตามคำสัตย์ปฏิญาณของกัน มเหสวนพยักหน้าก็แล้วแต่แกกันตกอยู่ในอำนาจแกแล้วแกจะทำอย่างไรก็ได้ <laughs> เสือดำหัวเราะเบาๆดีแล้วถ้าเช่นนั้นแกจะปล่อยตัวแกในครึ่งชั่วโมงนี้แต่ว่ากันต้องโกนผมแกทิ้งเสียก่อนนี่เป็นวิธีที่การขอตอบแทนการกระทำอันผิดวิสัยนายโจรของแก เสือมเหสวนเม้มปากแน่นจ้องตาเขม็งมองดูขุนโจรยังแค้นใจ แกปล้นกันเผาบ้านกันจนสิ้นเนื้อประดาตัวยังไม่สมความแค้นของแกอีกเหรอเสือดำ ขุนโจรยิ้ม แต่แกเจตนาให้กองปราบพิเศษสังหารชีวิตกันกับบริวารกันความผิดแกเป็นความผิดอย่างมหันต์แกจะยอมให้กันโกนผมแกหรือไม่ก็ว่ามาถ้าแกไม่ยอมกันจะกักขังควบคุมแกไว้ต่อไปเรื่อยไปโดยไม่มีกำหนด เสือมเหสวนขบกรามกอดเขาคิดในใจว่าเขาควรยอมให้เสือดำกล้อนผมเขาเพื่อจะได้มีอิสรภาพกลับไปรวบรวมสมัครพรรคพวกยกมาแก้แค้นให้สาสมและเขาต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะสังหารเสือดำให้ได้ ตกลงเสือดำกันยอมแต่แกต้องรักษาวาจาสัตย์หากแกกล้อนผมกันแล้วแกต้องปล่อยตัวกันแน่นอนมเหสวนกันปล่อยตัวแกแน่ด้วยเกียรติยศของกัน พูดจบเขาก็กวาดสายตามองไปรอบๆเชื้อเว้ยเสือมเหสวนเขาตกลงยอมให้ข้าโกนผมเขาทิ้งแล้วเองจัดการหน่อย สมุนโจรร่างเตี้ยที่ชื่อเชื้อและเคยมีอาชีพเป็นช่างตัดผมรับคำเสือดำทันทีเขารีบค้นหากรรไกรปัตตาเลี่ยนในย่ามของเขาแล้วลุกขึ้นเดินมาหาท่ามกลางความขบขันของพวกบริวารเสือดำเชื้อเริ่มต้นทำหน้าที่โกนผมบนศีรษะเสือมเหสวนออกโดยใช้กรรไกรปัตตาเลี่ยนไถออกทีละแถบเริ่มจากท้ายทอยขึ้นมาเสียงหัวเราะดังอยู่ตลอดเวลาเสือมเหสวนนั่งก้มหน้านิ่งเฉยปล่อยให้สมุนเสือดำเอาผมบนศีรษะเขาออกและไม่ถึง10 นาทีเสือมเหสวนก็มีสภาพเหมือนเจ้านาคที่เตรียมตัวจะเข้าโบสถ์อุปสมบทพอเสร็จเรียบร้อยเจ้าเชื้อหัวเราะลั่น <laughs> เสือมเหสวนข้าคิดว่าแกบวชเสร็จเลยเป็นไงวะ มีเสียงฮาและเสียงหัวเราะของฝ่ายโจรเสือดำดังขึ้นพร้อมกันเสือดำยิ้มให้เสือมเหสวนอย่าโกรธอย่าเคืองกันเลยมเหสวนกันต้องทำกับแกเช่นนี้เพราะต้องการล้างแค้นที่แกตำรวจกองปราบมาสังหารกันเป็นอันว่าต่อไปกันจะเป็นมิตรที่ดีกับแกและถ้าแกคิดร้ายกันอีกแกจะต้องได้รับการตอบแทนเสมอไป ในชีวิตของเสือมเหสวนเขาไม่เคยโกรธแค้นใครเหมือนกับเสือดำเขาถูกลบเหลี่ยมลูบคมอย่างน่าอับอายความอาฆาตพยาบาทบังเกิดขึ้นแก่เขาอย่างรุนแรงแต่ขณะนี้มเหสวนตกอยู่ใต้อำนาจเสือดำจึงระงับโทสะไว้ไม่พูดถ้อยคำรุนแรงออกมา ไม่เป็นไรเสือดำถึงที่ของแกแล้วจะทำอย่างไรก็ได้หรือถ้าแกเห็นว่าการกระทำของแกยังไม่คุ้มค่าความแค้นแกจะยิงกันทิ้งเสียก็ได้ คุณโจรยิ้มสดชื่นเอาล่ะมเหสวนบัดนี้แกมีอิสระแล้วเชิญแกกลับได้แต่ว่าทอมสันของแกกันจำเป็นต้องยึดเอาไว้ใช้ต่อไป แล้วเสือดำก็หันมาทางบริวารทั้งสองของเสือมเหสวนที่เป็นเชลยของเขาด้วย เฮ้ยน้องชายเอ็งจะไปกับเสือมเหสวนหรือสมัครใจอยู่กับข้า เจ้าคนหนึ่งรีบพูดกับเสือดำทันทีผมขอสมัครเป็นบริวารพี่ดำอีกคนหนึ่งครับ อีกคนหนึ่งก็พูดเสริมขึ้นเลี้ยงเราสองคนไว้เป็นสมุนพี่เถอะครับไอ้สัตว์นรกมเหสวนตะโกนขึ้นดังๆขยับจะเข้าเล่นงานบริวารเขาแต่เสือดำขวางกลางไว้มเหสวนยกมือชี้หน้าลูกน้องทั้งสอง มึงเห็นว่ากูเสียเชิงเสือดำมึงทรยศกูลืมบุญคุณกูที่เคยชุบเลี้ยงมึงมาไอ้สุกไอ้ถมมึงเลวมาก เสือดำโบกมือห้ามเสือมเหสวนให้สงบปากเสียงแล้วพูดกับบริวารทั้งสองของเสือมเหสวน ไอ้น้องชายเอ็งสมัครใจจะอยู่ข้าแน่เหรอเจ้าถมยกมือไหว้เสือดำอย่างนอบน้อม ครับผมรักความเก่งกล้าสามารถของพี่ดำมากคุณโจรนิ่งอึ้งไปสักครู่แต่ข้าจะเชื่อได้ยังไงว่าเอ็งสองคนจะอยู่กับข้าด้วยน้ำใจซื่อสัตย์สุจริตเอ็งอาจรู้กันกับเสือมเหสวนก็ได้เพราะเมื่อคืนนี้ข้ามัวแต่นอนหลับไม่รู้เอ็งสองคนกับมเหสวนปรึกษาอะไรกันบ้างเอาอย่างนี้ไหมถ้าเอ็งสองคนมีใจสวามิภักดิ์กับข้าจริงบอกมาเถอะครับเจ้าถมว่าจะให้ผมทำยังไงกัน เสือดำยิ้มเล็กน้อย เอ็งสองคนยิงลูกพี่เอ็งทิ้งต่อหน้าข้านี่แหละเอ็งทำได้ไหมล่ะข้าจะได้หมดความกินแหนงแคลงใจยินดีรับเอ็งไว้เป็นบริวารข้าต่อไป ได้ครับได้เจ้าสุขรีบรับคำส่งปืนให้ผมเดี๋ยวผมยิงมเหสวนเดี๋ยวนี้ ไอ้สุขมึงจะฆ่ากูเชียวเหรอฮ่าฮ่าถูกแล้วคนอย่างแกไม่ได้มีฝีไม้ลายมืออะไรเสือไม่มีเขี้ยวไม่มีลายใครมันจะเกรงกลัว เสือดำมองดูเจ้าถมกระชากปืนพกออกจากซองปืนทางขวามือยื่นให้ อ้าวไอ้ถมเอ็งยิงเสือมเหสวนให้ข้าชมเป็นขวัญตาหน่อยเถอะวะได้ครับเจ้าถมพูดด้วยความดีใจพอเจ้าถมขยับตัวจะเข้ามารับปืนพกเสือดำหดมือเข้ามาแล้วเก็บไว้ในซองปืนตามเดิมก่อนหันมายกมือตบบ่ามเหสวน ไอ้เพื่อนยากกันไม่ฆ่าแกหรอกอย่าวิตกเลยกันเพียงแต่ทดลองน้ำใจและความซื่อสัตย์กตัญญูของบริวารแกเท่านั้นไอ้สุขกับไอ้ถมมันทรยศต่อแกเสียแล้วเมื่อเห็นว่าแกต้องปราชัยกันแกนึกหรือว่ากันจะนึกนิยมชมชอบไอ้ถมกับไอ้สุขไอ้สองคนนี้เป็นมนุษย์สารเลวที่สุดเห็นหน้าเพลี่ยงพล้ำก็ตีตนจาก พูดจบเขาก็หันมาทางบริวารของเขาเฮ้ยจับไอ้สัตว์สองตัวนี้ไปมัดที่ต้นไม้ต้นนั้นกูจะให้เสือมเหสวนเพื่อนกูยิงมันทิ้งด้วยมือเขาเองไอ้คนทรยศต่อเจ้านายตนไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อไป ถมกับสุขหน้าซีดเผือดบริวารเสือดำกรูเข้ามาใช้เชือกผูกมัดตามคำสั่ง พี่ดำพี่ดำครับเจ้าถมร้องครวญครางอย่าฆ่าผมเลยพี่ <laughs> เสือดำหัวเราะมองดูสมุนโจรของเขาซึ่งฉุดกระชากลากตัวเจ้าถมกับเจ้าสุขไปที่ต้นไม้แล้วผูกติดไว้ตามคำสั่งเสือมเหสวนยิ้มเศร้าๆเขานึกชมเชยชาวปฏิภาณอันเฉียบแหลมของขุนโจรผู้นี้เสือดำมีนโยบายลึกซึ้งต้องการให้บริวารตนเห็นความเข้มแข็งเด็ดขาดเพื่อจะได้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์กตัญญูแต่อย่างไรก็ตามการทรยศของเจ้าสุขกับเจ้าถมนั้นก็สมควรแล้วที่มันต้องตาย เสือดำเดินเข้ามายกมือเกาะบ่าเสือมเหสวนสายตามองดูเจ้าสุขกับเจ้าถมที่ผูกติดอยู่กับต้นไม้ใหญ่ มเหสวนแกลองซ้อมปืนวินเชสเตอร์ของกันหน่อยสิวะไอเศษมนุษย์สองคนที่มันทรยศต่อแกมันไม่ควรมีชีวิตให้หนักโลกกันไม่เลี้ยงหรอกไอ้คนฆ่าสองเจ้าบ่าวสองนายชนะไหนเล่นด้วยกันอาจอวดแกได้เต็มปากว่าบริวารกันทุกคนทำตัวเป็นทั้งลูกน้องและเพื่อนร่วมชีวิตของกันเขาอาจตายแทนกันได้ทุกเมื่อถึงแม้กันต้องเพลี่ยงพล้ำหมดเขี้ยวเล็บก็ไม่ได้หมายความว่าบริวารกันจะสิ้นสุดความกตัญญูต่อกัน แล้วเขาก็หันมาทางสมุนโจรของเขาคนหนึ่งเฮ้น้องชายเอาวินเชสเตอร์มาให้ข้า สมุนโจรผู้มีหน้าที่รักษาปืนเล็กยาวรีบนำปืนคู่มือของขุนโจรมาส่งให้เสือดำทันทีเสือดำส่งปืนให้เสือมเหสวนแต่ก็ฉลาดพอที่จะไม่ยอมยืนห่างเพราะไม่แน่ใจว่าเสือมเหสวนจะถือโอกาสเล่นงานเขาด้วยปืนกระบอกนี้หรือไม่ ยิงมันซะมเหสวนไม่ทารุณโหดร้ายอะไรหรอกคนละนัดเท่านั้นกันเคยได้ยินเขาโจทย์กันว่าแกเป็นผู้มีฝีมือในการยิงปืนแม่นนี่นึกว่าซ้อมมือแกให้กันดู เสือมเหสวนใบหน้าเคร่งขรึมรับปืนวินเชสเตอร์จากขุนโจรยกขึ้นพิจารณาดูแล้วมองดูสมุนของเขาด้วยความชิงชังบัดนี้เขายืนอยู่ห่างจากเจ้าสุขและเจ้าถมเพียง15 ก้าวเท่านั้น ไอ้สุกไอ้ถมมเหสวนพูดด้วยเสียงหนักๆมึงทรยศต่อกูฉะนั้นมึงอย่าอยู่เป็นคนเลย แล้วมเหสวนก็ถือโอกาสพูดกระทบกระเทียบเสือดำ คนอย่างกูก็ชายชาติเสือคนหนึ่งวันนี้กูเพลี่ยงพล้ำแต่วันหน้ายังมีอีกมากโชคของกูอาจดีขึ้นแต่ชื่อเสียงของกูกูก็ต้องพยายามกอบกู้ให้ได้กูจะเป็นเจ้าเป็นใหญ่ในเมืองสุพรรณบุรีนี้ให้ได้ ฮ่านึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วมึงไว้ให้ดี มเหสวนยกปืนวินเชสเตอร์ขึ้นประทับบ่าเจ้าสุกกับเจ้าถมดิ้นรนเต็มแรงร้องวิงวอนขอชีวิตอย่างน่าสงสาร อย่าฆ่าผมเลยครับนายโปรดสงสารผมลูกผมสองคนยังเล็กนักเสียงเจ้าสุกสั่นเครือมเหสวนยิ้มแค่นๆเล็งศูนย์ปืนหน้าอกเบื้องซ้ายเจ้าสุกแล้วก็กระดิกนิ้วเหนี่ยวไก เสียงปืนเล็กยาวดังก้องกังวานพร้อมกลุ่มควันปรากฏออกทางปากกระบอกของมันทุกคนจ้องตาเขม็งมองไปที่สมุนโจรผู้ตกเป็นเหยื่อกระสุนวินเชสเตอร์เจ้าสุกคอพับสิ้นใจตายทันทีร่างเขาห้อยล่องแล่งอยู่กับเชือกที่ผูกมัดรอบตัวอยู่เสือดำยื่นมือให้เสือมเหสวนจับ ไม่เลวเลยมเหสวนฝีมือยิงปืนของแกจัดว่าแม่นทีเดียวไอ้สุกจอดไปแล้วขออีกศพสิเพื่อนมเหสวนถอนใจหนักยกปืนขึ้นประทับบ่าเจ้าถมอกสั่นขวัญแขวนพยายามดิ้นรนปากร้องตะโกนวิงวอนขอชีวิตนายนายครับอย่าฆ่าผมเลยนายโปรดอย่าฆ่าผมมเหสวนเล็งศูนย์ปืนหมายหน้าผากเจ้าถมต้องการโอ้อวดฝีมือยิงปืนของเขาให้เสือดำและบริวารได้แลเห็นโดยมั่นใจว่าระยะแค่นี้เขายิงไม่ผิดครั้นแล้วเสือมเหสวนก็เหนี่ยวไก เสียงกระสุนแผดขึ้นอีกนัดหนึ่งเจ้าถมสะดุ้งเฮือกสุดตัวคอพับกับเชือกที่พันธนาการตัวเขาอยู่สิ้นใจตายด้วยการยิงอันแม่นยำของเสือมเหสวนเสือดำยกมือตบบ่าเสือมเหสวนแล้วพูดยิ้มยิ้ม ถ้าหากเมื่อคืนนี้แกเห็นตัวกันอย่างถนัดน่ากลัวแกคงสังหารกันด้วยทอมสันแกเสียแล้ว มเหสวนส่งปืนเล็กยาวคืนให้ขุนโจร กันจะกลับละเสือดำแกจะไม่ให้ปืนพกติดตัวไปสักกระบอกเชียวเหรอจะได้ไว้ป้องกันตัวหากพบสัตว์ร้ายเข้า เสือดำนิ่งคิดแล้วพยักหน้าก็ได้แล้วเขาก็ดึงปืนพกในซองข้างขวาออกมาปลดลูกโม่เอากระสุนออกทั้งหมดส่งกระสุนให้เสือมเหสวนแล้วส่งปืนให้ทีหลัง กันขอมอบปืนพกประจำตัวของกันให้แกกระสุน6 นัดเอาไว้ป้องกันตัวแต่ว่าแกอยู่กินข้าวกับกันก่อนเถอะมเหสวนกันยิงอีเก้งมาได้ตัวหนึ่งกันจะให้ลูกน้องกันเขารีบทำอาหารเช้าสำหรับกันและแกมเหสวนสั่นศีรษะขอบใจเสือดำกันจะกลับละ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญเถอะเพื่อนกันกับแกขณะนี้มีสภาพฐานะเหมือนกันแล้วร่างของกันถูกตำรวจทลายราบส่วนบ้านแกกันก็เผาเตียนไปกันคงอาศัยอยู่ในป่านี้ไปพลางก่อนจนกว่าจะหารังใหม่ได้ เสือมเหสวนฝืนใจยื่นมือให้เสือดำจับต่างคนต่างมองดูกันสายตาเสือดำมีประกายแช่มชื่นแต่แววตาเสือมเหสวนแข็งกร้าวแฝงไว้ซึ่งความอาฆาตพยาบาท ลาก่อนเสือดำเราคงได้พบกันอีกสวัสดีมเหสวน ครั้นแล้วเสือร้ายผู้ได้รับทั้งความเจ็บความอายก็พาตัวเดินไปจากที่นั่นทันทีเสือดำยืนถือปืนเล็กยาวมองด้วยความพอใจยิ่งที่เขาได้แก้แค้นเสือมเหสวนอย่างสมใจ โกนหัวแล้วดูน่าชอบโกนเว้ย <laughs> บริวารของเสือดำคนหนึ่งพูดขึ้นดังๆท่ามกลางเสียงหัวเราะอย่างครื้นเครงของพวกเสือดำเสือมเหสวนได้ยินถนัดมันทำให้เขายิ่งเพิ่มความเจ็บช้ำน้ำใจยิ่งขึ้นอีก